จบลงไปแล้วนะครับกับการอภิปรายเรื่องพรบงบประมาณ 67 ก็ เป็นไปตามความคาดหมายนะครับ ไม่มีอะไรพลิกล็อกแล้วครับกับว่าผ่านวาระแรกรับหลักการไปเรียบร้อยครับ แต่มีเกิดเรียกว่าต้อนรับปีมังกรทองหรือเปล่าครับเกิดงูเห่าอยู่นิดๆนะครับก็เอาเป็นว่านะครับ หลักใหญ่ใจความของพรบงบประมาณเนี่ยจุดที่น่าสนใจก็คือเรื่องของการจัดกรรมสิทธิ์ที่ดินที่ถูกต้องและเป็นธรรมนะครับ ของสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมเนี่ย ของงบไปนะครับเป้าหมายสปก.เปลี่ยนเป็นโฉนดเพื่อการเกษตรเป้าหมาย 500,000 แปลงครับงบประมาณที่ขอไป152ล้านบาท ก็ต้องบอกว่าตัวเนี้ยนะครับ ท่านคิดว่าตอบโจทย์หรือไม่อย่างไรครับเพราะจริงๆอ่ะเนื้อในจริงๆของโฉนดเพื่อการเกษตรเนี่ยนะฮะบางคนยุบอกว่าให้เพิ่มงบมากกว่านี้แต่จริงๆเนี่ย สำหรับผมเนี่ยผมว่า ในมุมมองของผมนะผมว่ามันไม่คุ้มนะครับ กับงบประมาณนะเพราะอะไรครับสิ่งที่ได้มาครับเปลี่ยนสปก. 4-01 เป็นโฉนดเนี่ยมันไม่ได้เกิดพูดง่ายครับ มันไม่ได้เกิด ผลกระทบหรืออะไรที่เป็น <laughs> เชิงโครงสร้างหรือการแก้ปัญหาที่ยั่งยืนเลยนะครับสปก. 4-01 สปก.มีหลายประเภทครับแต่ประเภทที่มา แก้เนี่ยก็คือประเภทเกษตรกรรมสปก. 4-01 เป็นโฉนดเพื่อการเกษตรครับสิ่งที่ได้มา คืออะไรครับ กับงบประมาณ152ล้านบาท1ครับสิ่งที่ได้มาคุดเขียวครับคุดสีเขียวครับ2ครับเพิ่มคำว่าโฉนด <laughs> เพิ่มคำว่าโฉนด ขึ้นมานะครับแต่ความเป็นจริงตัวตนของมันคือหนังสืออนุญาตครับ สิ่งที่พี่น้องประชาชนจะได้รับก็คือสิทธิ์การได้รับอนุญาตการครอบครองการทำประโยชน์เนี่ยยังอาศัยสิทธิ์จากสำนักงานปฏิรูปดังเดิม เนื่องจากอะไรครับสปก.เป็นผู้ถือกรรมสิทธิ์นั่นแหละครับ นี่แหละครับสิ่งที่ผมบอกว่ามันไม่คุ้มค่าต่องบประมาณจริงๆไหนๆก็จะแก้แล้วเนี่ย ผมมองว่าน่าจะแก้เป็นโครงสร้างกฎหมายปฏิรูปทั้งหมดให้มันเป็นรูปธรรมครับไม่ใช่แก้แบบว่าขอเพียงแต่ให้ได้แก้เท่านั้นครับ ลักษณะแบบนี้ผมมองแค่นั้นครับ ไม่ได้ใจแคบครับและไม่ได้ว่าไม่ดีนะครับตัวนี้ไม่ได้ว่านโยบายของผู้กองธรรมนัสไม่ดีครับ ดีครับก็คือสิ่งที่เพิ่มขึ้นมามันสามารถเข้าถึงแหล่งทุนได้แต่ผมมองว่ามันไม่ได้ตอบโจทย์การแก้ปัญหาการปฏิรูปที่ดินทั้งระบบครับแล้วก็ มันเป็นการพูดง่ายๆครับแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเบื้องต้นที่หาเสียงมาว่า ได้ให้คำมั่นสัญญาว่าจะทำแล้วก็ทำแต่การทำก็คือ มันไม่ได้มีกรรมสิทธิ์หรืออะไรครับ แล้วก็ มันจะมีข้อเปรียบเทียบตามมาหรือเปล่าก็คือมันมีกฎหมายร่างกฎหมายปฏิรูปที่ดินร่าง ประมวลกฎหมายที่ดินในฝากฝั่งของฝ่ายค้านโดยพรรคก้าวไกลเนี่ยเขาก็มีการเสนอกฎหมายนี้เข้าสู่สภาซึ่งตัวนั้นเขา โฆษณาเลยนะเขาบอกว่าตัวนั้นจะมีกรรมสิทธิ์ที่แท้จริงครับไม่ใช่กรรมสิทธิ์ลวงโลกครับ